I'm looking for Paulie Gatto.
ฉันมาตามหาพอลลิกาโต้
Luca.
ลูก้า
Luca sends his love.
ส่งคนรักใหม่ของเขามาว่ะ
What, are you Luca's new errand boy?
นายคือเด็กส่งสารใหม่ของลูก้า
I ain't nobody's errand boy.
เหรอ ฉันไม่ใช่เด็กส่งสารของใคร
Hey, take a joke, why don't you?
เว้ย เฮ้ยมันแค่เรื่องตลกน่ะ
Take it easy. Take it easy.
นายไม่ตลกเหรอ
Look, Luca told us about you.
ใจเย็นใจเย็น ลูก้า บอกเราเราแล้วเรื่อง
He's just, uh,
นาย
busting your balls, Paulie.
พอลลี่แค่ลอง วัดใจกับนายเล่น
Right, Paulie? Thinks he's a comedian.
เขาคิดว่าเขาเป็นคนตลก
Meet Marty Malone.
น่ะ
He ain't a pretty sight, but, uh...
My friends call me Monk.
รู้จักกับมาร์ตี้มาโลนสิ หน้าตา ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่
Pleased to meet you.
แต่ก็
Likewise.
Okay, okay, this ain't no tea party.
เพื่อนๆเรียกฉันว่ามองยินดีที่ได้รู้จักนะ
We got work to do. Now follow me. It's right around the corner.
มาเถอะ มีงานที่ต้องทำ
The Undertaker's daughter just got out of the hospital.
ลูกสาว สัปเหร่อเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลมา เธอโดนพวกกุ้ย
She got beat up pretty bad by a couple of punks.
ทำร้ายมา
We gotta off these guys.
เราจะเก็บพวกมันเหรอ
No,
ไม่
we're under orders.
เราได้รับคำ สั่งให้แค่สั่งสอนมันเท่านั้น
Beat 'em up real bad. So keep your cool.
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งทำ อะไร
I'll show you what to do.
เดี๋ยวฉันจะโชว์เอง โห หน้าเละมาก
Don't make Luca a liar, all right? He said you wouldn't have any problem teaching these two degenerates a lesson.
ตามไอ้สองคนนี้ไป แอบย่อง
Oh, there's some fucking serenade we're seeing here?
นั่นไงพวกมันกำลัง ทำอะไรอยู่ มาเถอะ ไม่ อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้แล้ว
Come on. We won't hurt you. We just want to make sure you don't blow this situation. Bullshit.
อย่าให้มันหนีไปได้
Don't let him get away.
วิ่ง
I've got money.
ฉันมีเงินนะ
I'll pay you.
ฉันจะให้นาย เอาละเราจะเริ่มการสั่งสอนมัน
Stop, please.
อ่อยอ่อย
That's gotta hurt.
อืมอืมอืมว่าอาทำ
Now you're talking.
โอ้ ถ้าจะเจ็บนะนั่นน่ะ ต่อยต่อย ไปต่อ
Stupid fuck ran into the graveyard.
ไอ้งั่งนั่นมันวิ่งเข้าไปใน สุสาน วะ
Don't know how he thinks he's gonna get out.
จับล็อกมา
She's just some damn broad.
มานี่ มานี่ มาลงสุสานเลยมา อยู่ไหนวะ สุสาน มาลงสุสาน ดีดีดี
Well, well, well.
เ หมือนบ้านหลังนี้จะไม่มีคนอยู่นะ
Looks like there's nobody home in this one.
Nah, he's down there. Maybe he can use some company.
No. Please. I won't do it again.
ได้โปรด ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วฉันรู้น่ะว่า
Oh, we know you ain't gonna do it again.
แกจะไม่ทำอีกแล้ว
Jeez, you could have learned to treat the dames a little nicer,
แต่แกควรเรียนรู้ที่จะปฏิบัติกับคน อื่นอย่างให้เกียรติ
with a little respect.
ตอนนี้มันสายไปแล้ว
Now it's too late. Good night, sweetheart.
ฝันดีนะที่รัก
Come on. That's enough.
ไปเหอะ พอแค่นี้แหละ
Oh, Luca was right.
ลูก้า พูดถูกว่ะแกนี่ใจถึงจริงๆ
You got balls. You did good, just like he said.
แล้ว ก็ ทำงานอย่างที่มันว่าได้ด้วย
Now get the hell out of here. He's waiting for you over and about.
โอเค ตอนนี้ไปได้แล้ว ลูก้ารอแกอยู่
Corleone wants me to act like I'm unhappy
ดอนโคลิโอเน่อยากให้ฉันทำเหมือนมีเรื่อง กับบาดหมางกับ
and make peace with Sollozzo so I can get on the inside.
ตระกูล และเข้าไปหาโซลอโซ เพื่อที่จะเป็นไส้ศึก
We're going to Midtown and you're driving.
เราจะขับรถไปมิด ทาวน์
Hold with the questions.
แกขับไปแล้วไม่ต้องถามอะไรทั้งนั้น ถอยสิลูกถอยสิ ฉันค่อนข้างเป็นห่วงเกี่ยวกับโซลาโซ ฉันอยากให้แกไปหาว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ ไปหาทักคาเลียและทำให้พวกมันคิดว่าแกมีเรื่องกับตระกูลเรา ลองไปดูว่าพอจะทำอะไรได้บ้าง ดอนโคลิโอเน่ ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ทำงานนี้
Don Corleone, I am honored to be asked to carry out this task for you.
ผม ดอนโคลิโอเน่ ผมรู้สึก เป็นเกียรติมากที่ผมได้ทำงาน นี้ ผมจะไม่
I will not fail.
ทำให้คุณผิดหวัง ขอบคุณ
Thank you, Don Corleone. There's an alley over there where you can keep an eye on the meeting.
ไปคอยจับตาดู ในตรอกนั้น ถ้าเกิดอะไรขึ้นให้รีบ ไปหามอง
If anything happens, you get out of there fast and find Monk.
อ๋อ นี่มาสืบข่าวราชการลับ
Io ho capito che
ฉันรู้สึกว่าแกไม่มีความสุขกับพวกโคลิโอ
non sei contento più con la famiglia Corleone.
เน่แล้ว ต้องการมาอยู่กับฉันไหมล่ะ
Capace che vuoi cambiare. Ti vuoi mettere con me?
Parte soldi
แล้วแกจะให้อะไรฉันล่ะ
cinquantamila dollari.
ห้าหมื่นดอลลาร์สำหรับเริ่มต้น
Per la principio.
Va bene.
ไม่เลวนะ
D'accordo.
โอเค แกตกลงนะ
Va bene?
โอ้โห
Grazie.
โอ้ ดีมาก อุ้ย โดนลอบสังหาร มาเฟียก็เป็นอย่างนี้แหละครับ โดนลอบสังหาร หืม โหดมาก เฮ้ย สวยแล้ว ทำยังไง เฮ้ย สวยแล้วต้องวิ่งไปแอบก่อน ตรงนี้มีตัวหนึ่ง
Found the bastard.
ยิงแม่ง ต้องค่อยๆนะ คนมันเยอะ อุ้ย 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 สวย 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 เอ้ายิง ใส่ลูกปืนก่อน เดี๋ยว ยิงแม่ง สองดาวแล้ว โอ้ย แก๊งมันเยอะ ยิงแม่ง ใส่ลูกกระสุนปืนไว้ให้พร้อม อยู่ประชิดเลย นัดเดียว มาดิ เฮ้ย สวยสวยสวยแอบก่อน เฮ้ย สวยสวยสวยหลบ มันไปแล้ว มา สวยแม่งเก่ง ครบไง เว้ย โอ้โหไม่โดนว่ะ มาดิรอเลยรอเลย โหยาก หมอบก่อน เข้าไปยังไงเนี่ย อุ้ยมาดิ ขึ้นมา อืมเรียบร้อยตาย โอ้ยใจเย็นๆ ยิงแม่งตาย
Yeah, hello?
มอง มอง
Yeah.
ว่าไง มีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้น
Hey, not on the telephone, kid.
เฮ้ยไม่ใช่โทรศัพท์ ไอ้หนู
All right, I'll meet you.
เดี๋ยวฉันจะไปเจอแกเอง เมื่อไหร่ ที่ร้านตัดผมถนนมอสฉันจะไปเจอแกบ่ายนี้
I can't make it sooner.
แต่ ฉันไปเร็วกว่านี้ไม่ ได้
Keep your mouth shut, all right?
เงียบเอาไว้แล้วมาเจอกันโอเคไหม
I'll see you later.
Hey, mister.
เฮ้ยคุณรู้จักมองมา โลนไหมเขานัดผมมาที่
Monk Malone, you know him?
นี่
I'm supposed to meet him here.
Hey, relax. He went outside for a few.
เฮ้ยใจเย็นเขาเพิ่งออกไปเมื่อกี้เดี๋ยวก็กลับมานั่งก่อนสิ
He'll be back. Take a seat.
นี่ไงอยู่นี่
Keep the car running.
สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะ
It's a work day.
วันนี้แหละ
Keep your mind on the job.
จดจ่อกับงานไว้
Hey, Francis.
เฮนเฟส มาดิ
Over here.
ทางนี้
Hey, sis.
เฮ้ยน้องสาว เป็นไงบ้าง
How you doing? How's the old man?
พ่อสบายดีไหม
Most days.
ส่วนใหญ่ก็ดีนะแต่เขาดูเหนื่อยนะ เฟดโดฉันจะไปซื้อผลไม้ซะหน่อยนะ โอเคครับพ่อ
What's up?
Monk.
ว่าไงมอง
Thank God.
ขอบคุณพระเจ้า
Luca's dead.
ลูก้าตายแล้วลูก้านะ
Thank you very much. You're very kind.
ขอบคุณมากๆสำหรับน้ำใจนะ
Merry Christmas.
Merry Christmas อุ้ยโอ้ย เล่นไม่เลิก โอ้ยคนในร้านโดนยิง ตาย
I'm calling the ambulance, Monk.
ฉันเรียกรถพยาบาลแล้วนะมองนายจะไม่เป็นไร
No. Frankie, my sister, she's out there.
ไม่แฟรงกี้ น้องสาวฉันอยู่ข้าง นอก
Make sure she's okay.
ดูแลเธอให้ปลอดภัย ปึ๊บ โอ้ พยายามยิง อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี้ไว้ ยิงแม่งเลย อุ้ยเจ็บปะหรือปะ ไอ้นั้นก็เจ็บ ปืนกลเหรออ๋อปืนกลเหรอ เอ้ยอย่าบังดิโหเกือบแล้วมึง เฮ้ยค่อยๆค่อยๆน้องสาวเรานั้นน่ะ เฮ้ย
Are you okay?
คุณโอเคไหม คิดว่านะ
Yeah, I think so.
ฉันเคยเจอแย่กว่านี้มาแล้ว
I've met worse than him.
คุณคือแฟรงกี้น้องสาวมองใช่ไหม
You're Frankie, right? Monk's sister.
Yeah, why?
ใช่ทำไมเหรอเขา
He's been shot.
Oh, God.
ถูกยิงหลังร้านตัดผม
What happened?
โอ้ ไม่จริง
It was a hit.
เกิดอะไร ขึ้น
I think the Don is dead.
เกิดการยิงกัน ฉันคิดว่าดอนตายแล้ว
Hey, you gotta help me get my pop to the hospital.
เฮ้ยนายต้องช่วยฉันมาพาพ่อไปโรงพยาบาล
Get in. We'll follow the ambulance.
ขึ้นรถพยาบาลแล้วตามไป
We gotta get to the hospital before my pop dies.
เรา ต้องรีบไปโรงพยาบาลก่อนที่พ่อฉันจะตาย คุ้มกันรถพยาบาล มาไป อุ้ยกระจกแตก คุ้มกันรถพยาบาลนะ ขับเร็วได้ด้วย
Keep those cars away from the ambulance.
โอ้ยิงกันโคตรมันเลย
Quick, spray 'em with lead!
What's going on here? Tell me.
พวกแกมีแผนอะไรบอกฉันมา
Sollozzo. He's got your consigliere, Tommy.
ฉันไม่กลัวแกหรอกใคร อยู่เบื้องหลังบอกฉัน
They're hiding in an old diner in Brooklyn.
มา นี่เป็นโอกาสเดียวที่จะรอด โอ้ยหมอหมอ
Drive the ambulance to the hospital. It's on the north side of Little Italy, near East Houston Street. We need some help here.
โอ้ my god ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้
Uh, let's get some help over here.
Hey, Fredo,
เฮ้เฟ โตเกิดบ้าอะไรขึ้น
what the hell happened?
Sonny, I...
ซันนี่ ฉัน ฉัน
Pop!
พ่อ
Damn it!
เวนเอ้ย
What's this guy watching a movie?
ไอ้บ้านี่ใคร
Get him out of here!
คิดว่าดูหนังอยู่เหรอ ไสหัวไป
Fredo,
เฟโด
get your ass over
มานี่เลย
Hey, kid.
เฮ้ ไอ้หนู
Don't mind Sonny.
อย่าไปใส่ใจ ซันนี่เลย
It's just that
มันเป็นแบบนี้นั่น แหละ
seeing his pop like that.
เวลาที่เห็นพ่อตัวเองในสภาพนั้น
So what happened out there?
สรุปว่ามันเกิดอะไรขึ้น
We got trapped on the bridge.
เราโดนดักโจมตีบน สะพาน
Guy there says something about Sollozzo and your consigliere.
พวกมันพูดถึงโซ ลอโซและที่ปรึกษาของคุณ ที่ปรึกษาเหรอ
Consigliere.
ทอม
Tom. What else did he say, kid?
มันพูดอะไรอีก ไอ้หนู
This is important.
นี่เป็นเรื่องสำคัญมันพูดเกี่ยว
What else?
He said they were in an old diner in Brooklyn.
กับอะไรอีก มันบอกว่าพวกเขาอยู่ที่ร้านอาหารเก่า
Christ.
ในบรุกลิน
I hope Tom is okay.
บ้าจริง ฉันคิดว่าทอมจะโอเคนะ
He's not the fighting type.
เขาไม่ใช่พวกขาบูด้วย
We'll take it from here, kid.
เราจะ ดูแลต่อจากนี้เองไอ้หนู
Head on over to the compound.
ไปเจอกันที่บ้านของตระกูลเรา